โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครเนาะมาปรับเบาะเราต้องมาปรับใหม่ ขาก็ยาวยาวเบื่อจัง เฮ้ย สวัสดีค่ะก๊อตผู้ฝึกสอนจาก Toyota KAN นะคะ ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม เราปรับเบาะและกระจกมองข้างของเราอยู่ดีๆ แล้วมีคนมาเปลี่ยนต้องคอยเสียเวลาปรับใหม่ทุกครั้ง แต่ช้าก่อนค่ะ Camry ของเรามีฟังก์ชันที่ช่วยให้เราไม่เสียเวลาสะดวกสบายมากขึ้น อยากรู้ไหมคะว่าเป็นฟังก์ชันอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ รถคันที่อยู่ข้างๆนี้คือ Camry 2.5 HEV Premium เขามีฟังก์ชันที่ขจัดปัญหาการปรับเบาะใหม่ทุกครั้งที่มีคนมาปรับเปลี่ยนตำแหน่งเบาะและกระจกมองข้างของเรา นั่นก็คือฟังก์ชัน Memory Seat ค่ะ เป็นฟังก์ชันที่สามารถบันทึกตำแหน่งเบาะคนขับ และตำแหน่งกระจกมองข้างของเรา มีวิธีการตั้งค่าง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำการสตาร์ทรถหรือ on รถก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการปรับเบาะและกระจกมองข้างตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ
จากนั้นนะคะเรามาทำการกดคำว่าเซตนะคะ แล้วก็กดตำแหน่งที่เราจะบันทึกกดค้างเอาไว้ เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการบันทึกตำแหน่งเบาะเรียบร้อยค่ะ คราวนี้เราก็มาใช้งานง่าย ๆนะคะ เพียงแค่เรากดตำแหน่งที่เราได้บันทึกเอาไว้ เบาะก็จะเลื่อนให้โดยอัตโนมัติค่ะ ตามที่เราตั้งไว้ เรามาดูวิธีการตั้งค่าให้สัมพันธ์กับตัว Smart Key ค่ะ เพียงแค่เรามีกุญแจนะคะ Smart Key 1 ดอก ก็ปิดประตูให้สนิททุกบาน และก็ทำการ on หรือ Start ก็ได้นะคะ และทำการกด 1 ที่เราได้เซตตำแหน่งเบาะไปแล้ว พร้อมทั้งกดตัวล็อกค้างไว้ ตัวนี้ก็จะบันทึกตำแหน่งเบาะให้สัมพันธ์กับตัว Smart Key เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้เรามาลองใช้งานกันดูนะคะ เราแค่มีกุญแจพกติดตัวนะคะ แล้วก็ทำการปลดล็อกประตู กระจกมองข้างและเบาะนะคะ จะทำการปรับให้โดยอัตโนมัติค่ะ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้
ใช้ชีวิตง่ายๆกับฟังก์ชัน Memory Seat ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะปรับกระจกมองข้างให้เสียเวลา เพียงแค่เรากดที่รีโมทเบาะและกระจกมองข้างเขาก็จะปรับให้โดยอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น โดยจะใส่ฟังก์ชันนี้มาให้ทั้งหมด 3 เกรดรุ่น เขาก็จะอยู่ในเกรดรุ่น 2.5 Premium 2.5 HEV Premium และ 2.5 HEV Premium Luxury ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ก๊อตด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะมาแนะนำฟังก์ชันอะไร หรือรถเกรดรุ่นใดฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ก๊อตด้วยนะคะ วันนี้ก๊อตขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ